องๆก่อนเลยเนาะก็คือ อันดับแรกเลยเนาะ แนวทางในการทำงานของสาขาบริบาลเภสัชกรรมนะครับเป็นยังไง โอ้คำนี้ดูยิ่งใหญ่มากเลยนะครับแต่ว่าน้องๆรู้จักก่อนหรือเปล่าว่าคำว่าบริบาล กับคำว่าเภสัชกรรมเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับแล้วสองคำนี้พอเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงงานลักษณะงานแบบไหนแล้วจบไปต้องไปทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองดูตรงนี้นะ พี่แปลออกมาเป็นสองความหมายนะครับคือคำว่าบริบาลกับคำว่าเภสัชกรรม คำว่าบริบาลเนี่ยมันเหมือนกับคำว่าอภิบาลถ้าในสมัยก่อนนะเราจะเรียกจริงๆแล้วมันเหมือนกับหออภิบาลผู้ป่วยอะไรแบบนี้เนาะชื่อมันจะออกโบราณโบราณนิดนึงมันก็หมายถึงการดูแลรักษาฟื้นฟูอย่างเงี้ยครับส่วนคำว่าเภสัชกรรมนี่คือกิจกรรมหรือการกระทำทุกอย่างเลยครับที่มันเกี่ยวกับทางด้านยารักษาโรคครับเอาง่ายๆเลยก็คือมันเป็นการดูแลรักษาผู้ป่วยโดยการใช้ยา เราดูแลทั้งหมดเลยตั้งแต่เรื่องที่มีเกี่ยวกับยามาเกี่ยวข้องเริ่มตั้งแต่การใช้ยาอย่างสมเหตุผลหรือแม้กระทั่งคนไข้ปลอดภัยไหมเมื่อต้องใช้ยาเนี่ยครับเป็นต้นนะครับเนาะคราวนี้ ตามหลักของทางเภสัชเนี่ยน้องๆอาจจะยังไม่เคยรู้จักศัพท์คำนี้นะแต่เนี่ยคือ keyword เลยครับมันคือคาถาเลยครับใช้คำว่าคาถาเลยนะมันคือคาถาที่เภสัชกรของเราเนี่ยใช้ท่องเวลาที่ต้องดูแลคนไข้ครับมันคืออักษร5ตัวนี้ครับ I E S A C เราเรียกย่อๆว่า I E S A C ครับมันแปลออกมาว่า I นี่คือ indication มันคือข้อบ่งใช้ที่เราจะใช้ยาให้ตรงกับโรคนะครับ E ก็คือ efficacy นั่นคือการใช้ให้มีประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลที่สุดนะครับ safe นั่นก็คือ safety นั่นคือความปลอดภัย A คือ adherence คือการได้รับความร่วมมือในการใช้ยาจากคนไข้ไหมหรือบางทีเราออกแบบมาหมดแล้วแต่คนไข้ไม่ยอมใช้ก็มีนะครับและตัว C ตัวสุดท้ายคือ cost ครับคือการประหยัดและคุ้มค่าที่สุดถ้าน้องลองสังเกตดูนะอักษร I E S A C มันมีขนาดแตกต่างกันเห็นไหมครับ I นี่ใหญ่มากเลยอ่ะ I แบบใหญ่มากใหญ่กว่าทุกตัวเลยหมายความว่ายังไงอ่ะหมายความว่า ถ้าน้องจะใช้ยาตัวนี้น้องต้องใช้ให้มีข้อบ่งใช้ทางยา ถ้าไม่มีข้อบ่งใช้ทางยาการใช้ยาไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยคนไข้เป็นโรคกระเพาะซึ่งควรได้รับยาลดกรดในกระเพาะถูกต้องไหมครับแต่น้องดันไปหยิบยาอะไรอ่ะแก้ปวดอย่างเงี้ยยกตัวอย่างคนไข้เดินมาร้านยาคนไข้บอกปวดท้องมากเลยคุณหมอคุณเภสัชช่วยหน่อยปรากฏว่าน้องไปหยิบยาแก้ปวด แก้อักเสบเพราะน้องเข้าใจว่ามันน่าจะแก้ปวดท้องได้อะไรเงี้ย ปรากฏว่าข้อแรกก็ผิดแล้วครับคือการใช้ยาไม่มีข้อบ่งใช้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปพิจารณาข้ออื่นๆต่อไปครับมันคิดข้ออื่นต่อไปก็เสียเวลาเปล่าๆนะครับ ในการทำบริบาลเภสัชกรรมเนี่ยมันมีเนื้อหาที่ลึกซึ้งละเอียดอ่อนมากกว่านั้นนะครับแต่นี้พี่ ย่อหรือย่นออกมาให้มันเหลือสั้นๆเนาะน้องจะได้เห็นภาพนะครับแบบนี้เป็นต้น แล้วในมุมมองของร้านยาล่ะคำว่าบริบาลเภสัชกรรมมันทำอะไรได้บ้างนะครับจริงๆพี่คิดออกมาเป็น4อย่างเลยนะครับคือ ด้วยความที่วิชาชีพของเรามันเป็นวิชาชีพที่มีความละเอียดอ่อนแล้วสอนให้เราเป็นคนรอบคอบอะครับ4งานหลักๆเนี่ยครับมันเป็นงานที่สามารถเอาทางบริบาลของพวกเราไปใช้ได้เสมอนะครับยกตัวอย่างงานแรกคืองานฟรอนต์คืองานหน้าร้านทั้งหมดงานบริการงานขายงานสื่อสารนะครับล้วนแล้วแต่ใช้ทักษะทางเภสัชทั้งสิ้นนะครับอันที่2สำคัญมากเลยครับมันเป็นชื่อหลักสูตรที่อยู่ในม.นเรศวรเลยนะครับคือชื่อหลักสูตรของมหาวิทยาลัยของเราเลยคือ pharmaceutical care นะคือการ keep concept ว่าเราจะต้องดูแลคนไข้แบบเภสัชกรมืออาชีพนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าเราจะไม่ได้แค่ดูรู้แค่ว่ายานี้กินยังไงใช้ยังไงแล้วก็แนะนำไปมันไม่ใช่ครับนั่นคือบทบาทเภสัชยุคก่อนๆแต่ตอนเนี้ย บทบาทของเภสัชมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแล้วครับไหนจะเรื่องของเทคโนโลยีไหนจะเรื่องของโอ้โห เรื่องของAI เข้ามาอีกต่างหากใช่ไหมครับการที่จะประยุกต์เอาเรื่องของ pharmaceutical care หรือทางบริบาลทางเภสัชกรรมมาใช้อ่ะเราจะต้องประยุกต์ทั้งหมดของเทคโนโลยีมาใช้ให้ได้เพราะฉะนั้นข้อ2เนี่ยเป็นงานเต็มๆของเราเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะขยายความต่อนะว่าข้อ2มันทำยังไงต่อ แล้วก็ ข้อที่3มันคืองาน back office และคืองานเอกสารทั้งหมดหมายความว่าเป็นงานการต่ออายุเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพต่างๆนานาการดีลกับบริษัทยาครับข้อที่4คืองาน marketing คือการตลาดเราต้องคิดเสมอว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้สินค้าหรือยาตัวเนี้ย ให้คนไข้เข้าใจมากมากที่สุดโดยที่เราจะต้องคำนึงถึง1กฎระเบียบด้วยนะครับการที่เราจะบอกหรือการที่เราจะพูดอะไรออกไปเราต้องคิดถึงกฎระเบียบที่มันมีมาด้วยนะครับว่าเขาควบคุมเรายังไงเราจะพูดยังไงเราถึงจะไม่ผิดกฎของที่ทางอย.หรือทางสภาเภสัชหรือจรรยาบรรณวิชาชีพตั้งเอาไว้นะครับเนาะอันนี้พี่ก็ list ออกมาให้ฟังคร่าวๆคราวนี้พี่เปรียบเสมือนว่าร้านยาเนี่ยมีอยู่3องค์ประกอบหลักๆเลยว่าร้านยาเนี่ยคือครอบครัวครับมันคือที่พึ่งของผู้คนในครอบครัวเพราะมันเป็นศูนย์บริการทางสุขภาพที่อยู่ใกล้ชุมชนมากที่สุดแล้วก็เป็นแหล่งบริการสุขภาพที่สะดวกที่สุดและมีบุคลากรทางการแพทย์ ที่มีเราอยู่ในเส้นสายงานนั้นเนาะอันนี้อธิบายให้ฟัง งานเอกสารอันนี้เป็น list ที่เอาออกมาให้ดูคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นถ้ายามาส่งเภสัชก็ต้องเช็คเองเลยนะ ว่ายานี้ถูกต้องไหมหมดอายุหรือเปล่าไงครับ หรือถ้ามันผิดจากสเปคที่เราสั่งเราตีกลับเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งยาบางตัวเป็นยาควบคุมพิเศษ หรือยาอันตรายเราก็ต้องควบคุมว่ามีการจดบันทึกไหมนู่นนี่นั่น มันก็เหมือนเป็นการทำบริบาลไกลๆแต่ว่าไม่เกี่ยวกับคนไข้ละแต่นี่เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ หรือเวชภัณฑ์ ว่าจะต้องถูกต้องนะ จะต้องไม่ผิดสเปค ไม่ใช่ยาปลอมด้วยนะ เราต้องใช้ยาให้มีคุณภาพ สิ่งเหล่านี้มันอยู่ในหลักสูตรของที่เราเรียนมาแหละครับ ฝึกให้เราเป็นคนมีความรอบคอบและละเอียดนะครับเนาะ อ่ะมาถึงงานที่เกี่ยวกับตัวคนไข้บ้างละแต่ถ้าเป็นงานบริการที่เกี่ยวกับตัวคนไข้เนี่ยมันก็จะมีงาน หนึ่ง ถามซิครับว่าเขามีปัญหาทางสุขภาพอะไร เราจะช่วยแก้ไขปัญหาเขาได้อย่างไรครับ โดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ในร้านยามีอยู่ และใช้เทคนิคทางเภสัชเข้าไปช่วยครับ ทั้งหมดเนี่ยที่พี่พูดมาก็คือตามหลัก IESAC เลยครับ indication ของโรคหรือยาที่เรากำลังจะใช้คืออะไรนะครับ แล้วก็เรียงมาเลยครับ โดยความสำคัญที่มันเรียงเนี่ย น้องจะเห็นเลยว่าเรื่องของราคามันต่ำสุดเลย มันเป็นตัวเล็กๆอะครับ หมายความว่าเราจะติดไว้พิจารณาเหมือนกัน แต่ติดไว้ในประเด็นท้ายๆเนาะ แบบนี้เป็นต้น อย่างในกรณีนี้อันนี้เห็นภาพชัดๆเลยว่าบริบาลเภสัชกรรมมันคือการพูดคุยส่วนหนึ่งด้วย คือการซักถามว่า เอ๊ะ ถ้าอยู่ๆมีคนไข้เดินเข้ามาบอกว่าลูกเจ็บคออ่ะถ้าเจ็บคอแบบนี้จะจ่ายยาอะไรดีใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาส่องคอถ้าเป็นช่วงที่ยังไม่ใช่ช่วงการระบาดโควิดเนาะ ช่วงนั้นเนี่ยเภสัชกรก็จะขออนุญาตนะครับ ขอส่องดูคอหน่อยได้ไหมว่าหนึ่งเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียหรือเปล่า หรือเป็นแค่การติดเชื้อไวรัสนะครับ การให้การรักษาด้วยยาก็จะแตกต่างกันนะครับ อันไหนที่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ เราก็จะไม่แนะนำให้คนไข้กินแบบนี้เป็นต้น นี่คือการใช้ยาอย่างสมเหตุผลครับ และที่สำคัญคือคนไข้ก็หายจากโรคได้เร็วด้วย เพราะคนไข้ไม่ได้ใช้ยาเกินความจำเป็น ลดโอกาสในการเกิดเชื้อดื้อยาได้ด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้เภสัชกรกำลังทำบริบาลเภสัชกรรมอยู่ แต่เป็นฟังก์ชันของร้านขายยาเห็นไหมครับ เนี่ยครับเป็นต้น พี่เขียนไว้ชัดเจนเลยว่า ตอนที่ยังไม่มีโควิดระบาดนะครับ พี่ทำการส่องคอคนไข้ทุกเคสนะครับ ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่คนแก่นะครับ โดยใช้เทคนิคหรือใช้องค์ความรู้ที่มีอยู่ณปัจจุบันว่า 1ถ้าเกิดส่องคอไปแล้วเห็นตุ่มหนองนะครับ เราจะจ่ายยาอะไรดี หรือถ้าไม่เห็นตุ่มหนอง แต่คนไข้เป็นมา 3-4 วันแล้วทำยังไงดี จะให้ยาแก้อักเสบเลยไหม หรือให้ยาฆ่าเชื้อ หรือจะใช้ add on add up therapy ก็ได้ หรือจะเป็นยาพ่นยาอมยาอะไรนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ยึดที่ I ตัวแรกคือ indication ด้วยนะครับ ข้อบ่งใช้ทางยาเนาะ แบบนี้ครับ จากความรู้เหล่านี้เราก็แบ่งออกมาแล้วว่าเราจะใช้ยาฆ่าเชื้อเมื่อไหร่ไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อเมื่อไหร่คืออันเนี้ยพี่ว่าเรื่องการส่องคอเมื่อเจ็บคอเนี่ยเป็นบทบาทที่ชัดเจนมากเลยในร้านขายยาเพราะเราสามารถช่วยลดการเกิดเชื้อดื้อยาได้ครับแต่ด้วยเหตุการณ์การระบาดของโควิดทำให้เราขอส่องคอคนไข้ไม่ได้เราเลยต้องใช้วิธีการซักประวัติให้ได้มากที่สุดดังที่พี่ list ออกมาครับว่าหนึ่งสมมุติว่าถ้าต้องใช้ยาฆ่าเชื้อแล้วเนาะหนึ่งคือคนไข้มีไข้สูงไหม ไอร่วมด้วยหรือเปล่าและกลืนน้ำลายแล้วเจ็บคอมากไหมประวัติการติดเชื้อมีหรือเปล่าโรคประจำตัวมีไหมคือคุยให้ได้เยอะๆครับเราเก็บข้อมูลให้ได้เยอะๆนะครับเนาะเพื่อที่จะมาพิจารณาการจ่ายยาของเราหรือถ้ากรณีที่จะไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะเราจะทำยังไงดีเราจะต้องซักถึงโอกาสที่มันจะไม่ใช่เนี่ยมากที่สุดแล้วเราต้องพิจารณายาด้วยตัวเองนะครับบริบาลทางเภสัชกรรมในร้านขายยาเนี่ยเภสัชกรจะต้องเป็นคนตัดสินใจเองโดยที่ ทั้งหมดทั้งมวลต้องยึดจากหลักฐานทางวิชาการนะไม่ใช่ติ๊กต่างหรือคิดไปเองนะครับเนาะแบบนี้ครับ เลยมีการรณรงค์ในร้านขายยาว่าเรามารณรงค์คนไข้กันว่าให้ใช้ยาฆ่าเชื้ออย่างสมเหตุผลด้วยหลักการของการ สุขภาพของประชาชนเนี่ยมันจะดีขึ้นได้ถ้าเราใช้ยาปฏิชีวนะอย่างสมเหตุผลและก็ลดโอกาสในการเกิดเชื้อดื้อยาลงด้วยนะครับเนาะแบบนี้เป็นต้นอันนี้พี่ก็ list ออกมาให้ดูว่าตัวอย่างยกตัวอย่างการบริบาล
Recording stopped.
นะครับ คราวนี้
Recording in progress.
จะมีเรื่องของงานอย่างอื่นอีกนะครับที่ลองหามาอย่างเช่นน้องหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าเภสัชร้านขายยาสามารถทำบริบาลเภสัชกรรมนอกร้านขายยาก็ได้เอ้า เราเป็นเภสัชร้านยาทำไมเราจะไปทำนอกร้านยามีนะครับยกตัวอย่างเช่นร้านยาในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ย จะมีการเยี่ยมบ้านครับการเยี่ยมบ้านคืออะไรการเยี่ยมบ้านคือการออกหน่วยครับร่วมกับสบสบย่อมาจากศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับถ้าในต่างจังหวัดเราเรียกว่าอนามัยครับถ้าน้องเป็นร้านขายยาตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ชุมชนนะครับน้องจะมีอนามัยอยู่น้องสามารถทำโครงการร่วมกับทางอนามัยเพื่อที่จะขอดูแลการใช้ยาของคนไข้ที่อยู่รอบๆร้านของน้องนะครับมีนะครับมีแต่เนื่องด้วยโควิดอีกแล้วแหละมันเลยทำให้การลดการเจอกันอาจจะมีการติดต่อกันทางมือถือไหมหรือทางไลน์นะครับมีนะครับอันนี้มีกรมอนามัยมีโปรเจกต์นี้อยู่นะครับเห็นไหมครับว่าเภสัชร้านขายยาไม่ได้อยู่แต่ในร้านยาเราสามารถทำงานนอกร้านยาก็ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นการบริบาลเภสัชกรรมในร้านนอกร้านยาแล้วเวลาเภสัชไปเภสัชทำอะไรล่ะครับ แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของยา น้องเห็นภาพนี้ไหมครับ นี่คือยาของคนไข้จริง ๆ เลยนะครับ ที่อยู่ในบ้านของเขาจริง ๆ เลย เป็นของจริงที่พี่ไปเห็นนะครับ ตอนที่พี่ลงเยี่ยมบ้าน เห็นไหมครับว่าพอเอาออกมาในจากตะกร้าหรือในกระบุงของเขาแล้วมันแทบจะไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ แล้วคนไข้ไม่มีความรู้ด้วยว่ากินผิดกินถูกก็ขอให้ได้กินก็ถือว่ากินแล้วนะครับ แต่ถ้าเราซึ่งเป็นเภสัชกรทำการบริบาลเภสัชกรรมของคนไข้คนนี้นะครับ1 indication พี่เน้นย้ำบ่อยมากเลย ตัว I ตัวแรก ยาที่คนไข้กำลังจะเอาเข้าปากเนี่ยมีข้อบ่งใช้ไหม ถ้ามีแล้วหนึ่งข้อ2เลยนะครับ ก็คือ efficacy คือ dose หรือการกินยามันถูกต้องไหม คือยาตัวเนี้ยสมมุติว่าหมอสั่งกิน 2 เม็ดแต่คนไข้กิน 1 เม็ดอย่างเงี้ยครับ ถือว่ามีประสิทธิภาพไหมครับ ก็ถือว่าไม่มีใช่ไหมครับเภสัชกรก็ต้องทำการบริบาลเลย ให้ความรู้ด้านยาดูแลด้านยาทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยหรือแม้กระทั่งการเก็บยา ด้วยซ้ำไปว่าเก็บตรงไหนเก็บยังไงนะครับ แบบนี้เป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับ คือเภสัชกร เนี่ยครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการเก็บยาน้องเห็นไหมครับ ตัวยาฉีดก็ดีบางคนคนไข้บางรายไม่รู้ครับ เอายาฉีดนี้แช่ช่องฟิตไปเลยน้องเห็นน้ำแข็งมันเกาะไหมด้านล่างเห็นไหมครับ น้ำแข็งมันเกาะอาจจะทำให้ยาเสื่อมประสิทธิภาพ หรือแม้กระทั่งยาฉีดเห็นไหมครับ ขวดฝามันมีเชื้อรา มันมีเกาะอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้ sterile สักเท่าไหร่แล้วเนาะแบบเนี้ยถ้าเภสัชไม่ลงไปทำการบริบาลในบ้านของคนไข้ครับแทบจะไม่รู้เลยนะครับว่ามันเกิดปัญหาเหล่านี้ แล้วถึงกับขั้นฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยโอกาสติดเชื้อก็สูงด้วยนะครับเห็นไหมครับ เกิดเป็น DRP ก็คือปัญหาที่เกิดจากการใช้ยานะครับ แบบนี้เป็นต้น หรือในกรณีนี้คือคนไข้คนนี้แก่มากๆแล้ว แล้วดูเขากินยาสิครับ กินเป็นขนมเลยอะครับ แบบนี้มีการใช้ยามากกว่าหรือเท่ากับ 5 ขนาดขึ้นไปเนี่ย มันเยอะมากครับ แม้กระทั่งตัวเราเองนะ เอาแค่ตัวเราอะต้องกินยาเยอะขนาดนี้ไหวได้ยังไงใช่ไหมครับ ถ้ามีเภสัชกรลงไปช่วยบริหารจัดการด้านนี้ครับ มันก็จะเป็นอีกทางออกทางหนึ่งที่ทำให้คนไข้เขาโอเคขึ้น ควบคุมโรคได้ดีขึ้นนะครับเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับ เภสัชกรเราไม่ได้อยู่ๆจะไปทำนะครับ เรามีบทบาทหน้าที่ด้านยาชัดเจน จึงถูกการเชิญชวนให้มาช่วยกันหน่อย ช่วยกันดูแลคนไข้นะครับ อันนี้เป็นบทบาทในมุมมองของด้านชุมชนที่ออกหน่วยร่วมกับสหวิชาชีพนะครับเนาะคราวนี้น้องก็ต้องมาเกิดคำถามขึ้นในใจแล้วว่า ในมุมมองที่เรามองเภสัชกรในร้านยา มันก็จะมี2หัวโขนเนาะเป็นเหมือนสองหน้าที่ที่มันซ้อนทับกันอยู่ นั่นก็คือเภสัชกรกับหน้าที่ของพ่อค้าใช่ไหมครับ เพราะในร้านขายยาไม่ได้มีแค่ยานี่ครับ ทุกวันนี้มีทั้งอะไรก็ไม่รู้มีอาหารเสริมมีทั้งอะไรนะ ที่รัดไม้รัดมือรัดเข่าอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ นึกง่ายๆเลยครับน้องถ้าเภสัชกรจะมีการ take time ที่นานกว่า พ่อค้าครับ เภสัชกรจะให้เวลากับคนไข้ได้นานกว่าและคุยได้เยอะกว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเราจะเป็นคนไข้ทันทีแต่ถ้าน้องเป็นทำตัวเป็นพ่อค้าครับคือซื้อมาขายไปพูดเร็วๆพูดจบๆแป๊บเดียวไปละอะไรเงี้ยครับ take time น้อยกว่าเห็นไหมครับคนข้างหน้าน้องจะเป็นลูกค้าทันทีเห็นไหมครับพอเป็นลูกค้าเสร็จปุ๊บน้องคิดดูจะเกิดอะไรขึ้นหมอลดราคาหน่อยสิมีโปรโมชั่นไหมเห็นไหมครับเกิดพฤติกรรมการต่อรองทันทีในเมื่อน้องทำตัวเป็นพ่อค้าใช่ไหมคนข้างหน้าน้องก็คือลูกค้าเขาก็จะต่อราคาทันที แต่ถ้าน้องทำตัวเป็นเภสัชกรนะครับมันจะกลายเป็นคนไข้น้องเคยเห็นคนไข้ต่อราคาหมอไหมครับไม่เคยนะครับคนไข้เขาอยากหายนะครับ หมอหรือเภสัชกรว่ายังไงเขาเอาตามนั้นเลยเขาเชื่อฟังนะครับเนาะนี่เป็นการชั่งน้ำหนักมันเหมือนการเล่นไม้กระดกในร้านยานี่แหละว่าน้องจะไปทางไหนนะจะไปทางเภสัชกรดีหรือจะไปเป็นพ่อค้าดีนะครับน้องต้องคิดเอาเองนะอันนี้ เนาะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย พี่ก็เลยได้ข้อคิดอย่างหนึ่งว่าเภสัชกรร้านขายยาเนี่ยคือคนขายข้อมูลเป็นคนขายข้อมูลด้านยาเป็นการเปรียบเทียบโทษกับประโยชน์ที่จะได้รับจากการใช้ยาและนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนไข้เพราะในบางบริบทนะครับโรคบางโรคเนี่ยแทบไม่ต้องใช้ยาเลยใช้แค่คำแนะนำแววตาการพูดการคุยการห่วงการใยการถามการไถ่แค่นั้นนะครับคนไข้ก็หายได้ครับนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นบทบาทของเรา อันนี้เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งในร้านขายยาเดี๋ยวพี่ขอข้ามแล้วกันเพราะมันอาจจะกินเวลาไปเยอะเนาะ <laughs> แล้วก็ อันนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย จริงๆมีคลิปหนึ่งอยากจะให้น้องลองดูนะครับ เป็นคลิป บทบาทของเภสัชไหนๆจะข้ามกำลังจะจบเรื่องร้านยาแล้วนะเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลแป๊บหนึ่งแต่ว่าอยากจะมีคลิปหนึ่งให้น้องได้ดูเป็นคลิปที่เคยนำเสนอทางสื่อโซเชียลนะครับคือนำเสนอโดยดาราท่านหนึ่งนะครับพี่ป๋อมแปมของเรากับบทบาทของเภสัชกรร้านยาของสื่อน้องรู้ไหมครับว่าพี่ป๋อมแปมกำลังทำบริบาลเภสัชกรรมอยู่นะ พี่ป๋อมแปมทำยังไงล่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะเดี๋ยวพี่ลองเปิดคลิปให้ดูอันนี้เป็นการบริบาลเภสัชกรรมอย่างหนึ่งเลยนะครับน้องเนาะอันนี้อยู่ตรงนี้ ได้ยินเสียงชัดไหมครับเนี่ยน่าจะได้ยินเนาะนะ เอาละครับเดี๋ยวจะยาวไปมากกว่านี้ก็พี่สรุปให้เลยแล้วกันคือเนี่ยแหละครับคือบริบาลเภสัชกรรมในร้านขายยาอย่างหนึ่ง พี่ลอง list ประเด็นออกมาทั้งหมดมันมี7ประเด็นเลยนะครับน้องจรรยาบรรณคำนี้พี่เน้นย้ำมากพี่ให้เป็นข้อแรกเลยเห็นไหมครับว่าจรรยาบรรณคืออะไรคือคนไข้ต้องได้รับความปลอดภัยจากการได้รับบริการนะครับเนาะส่วนที่เหลือก็คือล้อตามกันไปเลยครับน้องจะเห็นว่าสื่อสมัยนี้ครับเขาตีบทบาทของเภสัชกรจากสิ่งที่เขารับรู้ครับว่าเภสัชจะต้องมีเอ๊ะใช่เหรอจำเก่งอะไรนู่นนี่นั่นเห็นไหมครับแล้วก็มีเรื่องของการให้บริการอย่างเป็นกันเองนะครับเนาะ ส่วนเรื่องของอีกคำถามข้อหนึ่งนะครับมีคำถามจากน้องๆถามพี่มาว่าเภสัชโรงพยาบาลกับเภสัช ร้านยามันแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้พี่ลองตอบแบบ เล่าแบบ ด้วยคำ word ด้วย keyword คำนี้ครับว่า มันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันหรอกครับเพียงแต่ว่า concept ก็คือ ที่ไหนมียาที่นั่นต้องมีเรานั่นก็คือเภสัชกรนะครับไม่ว่ายาจะไปอยู่ที่ไหนยาจะอยู่ในโรงพยาบาลหรือยาจะอยู่ในร้านขายยาล้วนแล้วแต่ต้องใช้บทบาทของเภสัชกรทั้งนั้นนะครับยกตัวอย่างจากเรื่องนี้ครับอันนี้เมื่อตอนที่พี่ฝึกงานนะครับพี่ต้องบอกก่อนว่า พี่ไม่เคยทำงานโรงพยาบาลเลยแต่พี่อยู่ร้านขายยามาตั้งแต่พี่เรียนจบมันจะมีช่วงที่พี่ฝึกงานอยู่แก็บเวลาสั้นๆที่พี่ได้ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วก็ดันไปเจอเคสหนึ่งครับเป็นเคสแพ้ยาอย่างรุนแรงเลยเพราะว่าคนไข้แพ้ยาซ้ำซ้อนครับ บทบาทของเภสัชกรโรงพยาบาลจึงเกิดขึ้นทันทีเลยทำให้พี่ต้องเข้าไปประเมินแพ้ยาให้คนไข้ คนไข้คนนี้แพ้ยาซ้ำครับ พี่เอาเรื่องนี้มาเขียนให้ความรู้กับประชาชนในเพจของพี่เองนะครับถ้าน้องๆคนไหนสนใจอยากลองเข้าไปอ่านกดสแกน QR code นี้ได้เลยนะครับจาก เนื้อหาข้อความจะมีทั้งบอกว่าแพ้ยาที่เกิดขึ้นเป็นแพ้ยาประเภทอะไรแล้วจะแก้ไขมันยังไงแล้วก็คุณลุงคนนี้ครับสุดท้ายแล้วนะครับต้องบอกตามตรงว่า คุณลุงเสียชีวิตนะครับเพราะว่าแพ้ซ้ำครับเป็นการแพ้ที่รุนแรงมากๆนั่นก็คือ SJS 210 Steven Johnson Syndrome 210 นะครับตัวนี้เป็นผื่นแพ้ยาที่รุนแรงที่สุดแล้วครับในทางการแพทย์ก็ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกิดขึ้นที่สมัยตอนที่พี่ฝึกงานแล้วเป็นเรื่องที่พี่จะจดจำไว้เลยว่าบทบาทของเภสัชไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับอย่างที่บอกเลยมียาที่ไหนก็ต้องมีเราอยู่ที่นั่นมันสำคัญมากๆคือถ้าไม่มีเภสัชนะครับเรื่องราวแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นอีกซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอะครับเนาะแบบนี้ครับก็น้องคนไหนสนใจอยากอ่านสแกน QR code เข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือกดมาที่เพจหมอยาแมวดำก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ให้เนาะทั้งหมดทั้งมวลอันนี้แถมให้ก็คือ ด้วยความที่เภสัชกร IPD นะครับหรือเภสัชกรโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีคำพูดอาถรรพ์คำพูดหนึ่งว่าห้ามพูดว่าวันนี้วอร์ดมันโล่งดีจังไม่เช่นนั้นจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆนะครับก็คือวันนั้นทั้งวันเคสจะกระหน่ำ summer sale เข้ามาเลยอันนี้แถมให้เนาะ อีกอันนึงที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับน้องวัยของเราเนี่ยเป็นวัยที่กำลังค้นคว้าและเรียนรู้เพื่อที่จะเลือกเส้นทางที่ตัวเองชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่อยากจะลองแนะนำสูตรนี้ครับสูตร24หาร4เท่ากับ6หมายความว่ายังไงหมายความว่าชีวิตของเราเนี่ยมีทั้งการทำงานและมีทั้งการใช้ชีวิตใช่ไหมครับ ซึ่ง1วันของเราเนี่ยคือ24ชั่วโมงเมื่อหาร4มาแล้วเนี่ยจะได้6ครั้ง6ครั้งในที่นี้ก็คือจำนวนรอบที่เราจะแบ่งว่าเวลานี้กี่ชั่วโมงเราจะทำอะไรดีเห็นไหมครับพี่ลองแบ่งมาแล้วว่าถ้าลองบริหารเวลาดูดีๆนะครับเพื่อที่ทำให้เกิดให้น้องให้มีใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดเพราะว่าเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ครับจะต้องพิจารณา priority ครับหรือการให้ความสำคัญของการใช้ชีวิตเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องทุกคนนะครับที่กำลังจะรู้ตัวเอง อนาคตข้างหน้าขอให้น้องทำตัวเป็นน้ำค่อนแก้วละกันอย่าทำให้ตัวเองเป็นน้ำครึ่งแก้วเพราะทุกวันนี้ครึ่งแก้วไม่ทันแล้วนะครับไม่พอแล้ว มีความรู้มีเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะอยู่เสมอนะครับน้องต้องทำตัวเป็นน้ำแค่นิดเดียวเพื่อที่จะเติมสิ่งที่เหลือเข้าไปอีกให้ได้เยอะขึ้นนะครับเนาะอันนี้ก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับ มีคำถามอะไรไหมครับตอนนี้ก็จบแล้วของพี่เตรียมมาประมาณนี้รู้สึกใช้เวลาเกินไปเยอะมาก <laughs> พี่ก๊อฟมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ